สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาขอพูดกันหรือว่าคุยกัน หรือว่าปรารภเรื่องราวที่มาในพระพุทธศาสนา คือเรื่องของพระโชติกเถระต่อ เป็นนั้นว่าในคราวที่แล้วว่าก็มาถึงไหนก็หวังว่าบรรดาท่านทั้งหลายยังคงจำได้ สำหรับวันนี้จะได้พูดต่อไป ตอนนี้ตามข้อท่านชื่อว่าชฎิลกุมารได้เป็นเศรษฐี เพราะว่าภูเขาทองผุดขึ้นใกล้เรือน เรื่องนี้ต้องดู ก็ดีเหมือนกันมันเป็นเรื่องที่เป็นกฎของกรรม ความจริงกฎของกรรมเดิมทำความดีได้ดีทำความชั่วได้ชั่ว เราให้ทานมีผลเป็นมหาเศรษฐีเราขโมยมีผลเป็นยาจก เรื่องราวมันมีอยู่ที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงรับรอง แต่ว่าคนสมัยนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นอาตมาไม่เกี่ยว เพราะว่าอาตมาผู้พูดเป็นคนเก่าเป็นคนแก่เป็นคนโบราณ เมื่อคนโบราณโบราณก็ต้องเชื่อโบราณโบราณกันไว้เสมอ คุยกันต่อไปครั้นเวลาที่ชฎิลกุมารนั้นเข้าไปสู่เรือน เมื่อธรณีประตูของเขา คำว่าธรณีประตูนี่ก็หมายถึงว่าไอ้ไม้ที่มันกั้นอยู่ที่หน้าประตูนะที่เราจะต้องข้ามเป็นคานเล็กๆมันกั้นอยู่ตรงนั้น ท่านกล่าวว่าเหยียบแล้วด้วยเท้าข้างหนึ่ง คือเขาก็ไปในเรือนนั้นเขาเหยียบธรณีประตูด้วยขาเท้าข้างหนึ่ง ภูเขาทองประสูงประมาณ8 ศอก ก็ชำแรกแผ่นดินผุดขึ้นมา ท่านกล่าวว่าที่สวน ท่านบอกว่าไอ้ภูเขาทองน่ะมีประมาณ8 ศอกไอ้80 ศอกถ้าไม่ใช่8 ศอก ดูเลขผิดไป เห็นจะเป็นยาว80 ศอกกว้าง80 ศอกสูง80 ศอกน่าก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่เรียกภูเขา มันก็โผล่ขึ้นมาจากดินณที่ส่วนอันมี โอ้โห ภาษาบาลีท่านโยง ขึ้นมาหลังบ้านเขานั่นเอง ส่วนหลังข้างเรือนถ้าว่าอย่างนั้น ขึ้นมามันโผล่ขึ้นมาหลังบ้านเขา ตอนนั้นพระราชา ได้สดับข่าวว่าภูเขาทองชำแรกแผ่นดินผุดขึ้นมาใกล้เรือนของชฎิลกุมาร พระราชาจึงได้ทรงฉัตร คือได้ข่าวนะ คำว่าฉัตรเนี่ยเป็นตำแหน่งของมหาเศรษฐี ในสมัยนั้นคนที่เป็นมหาเศรษฐีต้องรับการแต่งตั้งจากพระเจ้าแผ่นดิน จึงได้ส่งฉัตรสำหรับเศรษฐีไปพระราชทานแก่เขา เขาจึงได้มีชื่อว่าชติละเศรษฐี หรือว่าชฎิลเศรษฐีนะภาษาบาลีท่านเรียกว่าชติละเศรษฐี เราภาษาไทยๆแล้วก็เรียกว่าชฎิลเศรษฐีเขามีลูกชายเขามีบุตร3 คน เศรษฐีคนนี้ต่อไปมีลูก3 คน ตอนนี้ท่านให้หัวข้อว่าชฎิลเศรษฐี ให้บุรุษเที่ยวสืบหาเศรษฐีที่มีสถานะเสมอกับตน นี่ความจริงเขาคงไม่ได้เบ่งหรือจะเบ่งก็ไม่ทราบ ฟังยากเหมือนกันนะถ้าไม่รู้ใจเขา เขาไปให้คนใช้ไปดูว่าไอ้ใครเนาะที่จะมีสมบัติเสมอในเราเรามีไหม เขายังจิตคำแปลว่าเขามีความคิดเกิดขึ้นในการจะบวช นะให้ไปหาสืบหาคนที่มีสมบัติเสมอกับตน แต่ว่าท้องเรื่องท่านบอกว่าเขาคิด ว่าต้องการจะบวช แต่ว่าต้องรอเวลาที่บุตรของเขาเหล่านั้นเติบโตเจริญวัยดีแล้ว และจึงได้คิดว่าถ้าตระกูลเศรษฐีที่มีทรัพย์เสมอด้วยเรา จักมีขึ้นมาที่ไหนก็ตาม บุตรของเราทั้งหมด เราก็จะให้บวชได้ พอนี่หมายความเขาคิดว่าเขาน่ะรวยที่สุด คือว่าเป็นคนรวยที่สุดในโลกนี้แลมีภูเขาทองคำสูง80 ศอกยาว80 ศอกกว้าง80 ศอก จึงให้สืบดูว่าถ้าใครรวยเท่าเราแล้วก็เราจะให้บวชลูกชายทั้งหมดในบวช ถ้าบังเอิญมีนะ แล้วก็คิดต่อว่าลูกทั้งหมดก็จะต้อง ไม่ให้ อะไรของท่านเนาะ แม้บาลีนี่ยุ่งจริงๆนะสำนวนของท่านนี่อาจจะว่าเป็นภาษาง่ายๆมันก็จะพอรู้เรื่อง เพราะต้นใหม่ถ้าแต่กูลเศรษฐีที่มีพวกสมบัติเสมอที่เราทั้งหลายจักมีแล้วไซ บุตรทั้งหลายก็จัก ให้บวชได้เอาหมายความว่า ถ้าในตระกูลนี้มีเศรษฐีที่มีฐานะเสมอกับเขามีอยู่ ถ้าเวลาที่จะบวชลูกก็คงจะบวชให้อนุญาตให้บวช ถ้าหากว่าเศรษฐีที่มีฐานะเสมอกับเขาไม่มี บุตรก็จะไม่ยอมให้เขาบวช ท่านกล่าวว่าในชมพูทวีป ตระกูลที่มีโภคทรัพย์เสมอด้วยเราทั้งหลายมีอยู่หรือ นี่เขาคิดของเขาอย่างนี้ จึงให้นายช่างทำอิฐ ที่สำเร็จไปด้วยทอง นี่สัพพสาวรีก็คือเอาทองคำมาทำอิฐ แล้วก็ทำด้ามประตักสำหรับ เอาสำเร็จด้วยทองอีกเอาทองคำมาทำด้ามประตัก แล้วก็ทองคำมาทำเขียงเท้า เอามาทำรองเท้า เพื่อต้องการจะทดลองดู แล้วก็อะไรให้ในมือเอาเถอะ แล้วก็ส่งให้แก่คนทั้งหลายบุรุษทั้งหลายให้ไปส่งข่าวว่าพวกเจ้าจงไป หรือว่าเอาทอง มาทำอิฐ แล้วเอาทองมาทำประตัก เอาทองคำมาทำรองเท้า ก็ส่งให้บรรดาคนทั้งหลายที่เขาใช้ไปสืบตระกูลมหาเศรษฐีเนี่ยว่าใครจะมีเหมือนเราไหม จึงเราพวกเจ้าจงไป จงเอาอิฐทองคำ แล้วก็เอาอะไรล่ะรองเท้าทองคำประตักทองคำเหล่านี้ทำเป็นเหมือนแลดูอะไรละถือไปแล้วทำเป็นคล้ายๆไม่สนใจเดินไป ในชมพูทวีป แล้วจงไปสืบดูว่าตระกูลเศรษฐีไหนที่มีทรัพย์เสมอที่เรามีแล้วหรือ ถ้าเห็นว่ามีก็จงมานะ ถ้าไม่มีอย่าเพิ่งมาไปให้มันทั่วชมพูทวีปเนี่ย ถ้าทั่วจริงๆแล้วก็เห็นมีแล้วไม่มีก็มาได้ ตามบาลีที่กล่าวว่า คนทั้งหลายเหล่านั้นเที่ยวจาริกไปถึงภัททิยนคร ภัททิยนครนี่เป็นนครที่มีความเจริญมาก ตามหัวข้อ ท่านกล่าวว่าพวกบุรุษพบเมณกะเศรษฐีโอ้เศรษฐีคนสำคัญใช่ดิ นี่ปู่นางวิสาขานี่มาชนกันเขาแล้วคนนี้รวยไม่รู้จะจนมีเงินนับไม่ได้เหมือนกัน ท่านกล่าวว่าเวลานั้นท่านเมณกะเศรษฐีเห็นบุรุษเหล่านั้นแล้ว จึงถามว่านี่พอคุณ พวกท่านน่ะเที่ยวไปทำอะไรกันนะ พวกเขาก็กราบเป็นว่าพวกกระผมน่ะเที่ยวดูสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือเที่ยวชมสิ่งของต่างๆขอรับ เขามีความรู้สึกว่ากิจด้วยการถืออิฐ ที่ทำด้วยทองคำ เหล่านี้เป็นต้น เราเที่ยวถือไปก็เพื่อจะตรวจดูสิ่งอะไรๆนั่นแหละ ของบุรุษนี่เป็นอันว่าท่านเมณกะเศรษฐีคิด ว่าเจ้าพวกนี้มันถืออิฐทองคำถือรองเท้าทองคำแล้วถือประตักทองคำแล้วก็เที่ยวไปเพื่อจะดูสิ่งอะไรๆเขาก็ต้องคิดว่าเนี่ยเขาไปดูอะไรกันนะ ของพวกนี้นี่มันมีความหมายอะไรของมัน ย่อมไม่เห็นจะมีเลย ถืออิฐทองคำบ้างถือรองเท้าทองคำถือว่าตักทองคำเที่ยวเดินเล่น เดินชมของต่างๆดีไม่ดีก็จะตายเพราะผู้ร้ายมันจะฆ่าตายถ้าเวลานี้ไม่ต้องถึงอิฐทองคำแล้ว เพียงแค่ทองคำหนักสลึงเดียวทำแหวนยังไม่ค่อยจะได้ยังตาย นี่ดีนะเจ้าคนนั้นมันมาเกิดในสมัยนี้นะ แต่เกิดในสมัยนี้มันเป็นผีเฝ้าแผ่นดินไปนานแล้ว นี่แสดงว่าคนสมัยนั้นเขามีกำลังใจดีกว่าคนสมัยนี้มาก หาโจรผู้ร้ายได้ยาก แหมคนถืออิฐทองคำรองเท้าทองคำประตักทองคำ เที่ยวไปทั่วบ้านทั่วเมืองนี่คนทั้งหลายเหล่านั้นมันช่างโง่จริงๆไม่ฉลาดเหมือนคนสมัยนี้แต่คนสมัยนี้เป็นศพแล้วเก็บเสียเรียบร้อย เพราะไม่รู้ของที่มีค่าเอาคุยกันต่อไป ท่านคิดว่าบุรุษเหล่านี้เนี่ยเที่ยวสืบสวนดูตระกูลมหาเศรษฐีมากกว่านี่ท่านเป็นคนฉลาด แม้ในการเศรษฐีนี่ก็มีประวัติประหลาดเหมือนกันโอ้โหประวัติน่าดู ท่านจึงได้กล่าวพูดเขาว่านี่พระคุณ พวกท่านจงเข้าไปตรวจดูในหลังเรือนของเราดูบ้างสิ เห็นไหมล่ะ เนี่ย ไปเจอเศรษฐีสักอันเขาแล้ว คือท่านทราบทีเดียวว่าเจ้าพวกนี้ต้องมาอวดโชว์ความร่ำรวย ความร่ำรวยของตนหรือว่าความร่ำรวยของนาย ที่ถืออิฐทองคำถือประตักทองคำถือท้าทองคำเที่ยวดู ไอ้เรื่องที่ถือของทั้งหลายเหล่านี้มาดูมันไม่ควร ที่แท้เขาก็จะอวดความเป็นมหาเศรษฐี ท่านเบญกาเศรษฐีก็เลยท่านฉลาดพอนี่ก็บอกว่าเอานี่พวกเธอ เที่ยวดูข้างนอกข้างหน้าเนี่ยมันไม่โกรธถ้าทางที่ดีแล้วไปดูหลังบ้านฉันนั่นแหละ มันมีของประหลาดประหลาดอยู่เยอะเหมือนกันบางทีพวกเธออาจจะไม่เคยเห็น บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นเข้าไปหลังบ้านท่าน ได้มองเห็นแพะทองคำตั้งเยอะแยะโอ้โหแพะทองคำนี่เกลื่อนฝูงไปเลย เนี่ย บาลีท่านย่อมมีประการดังกล่าวแล้วในหนหลัง จำได้หนหลังท่านว่ายังไง มีตัวหนึ่งขนาดเท่าช้างก็มี ไม่ใช่ตัวหนึ่งนะหลายๆตัว ขนาดเท่าม้าก็มี ขนาดเท่าโคตัวใหญ่ๆก็มี ซึ่งเอาหลังจดหลังกัน จำแรกเป็นดินขุดขึ้นมาแล้วในที่ประมาณ8 การีต ไอ้การีตนี่มัน300 เส้นตายโหงแล้ว แต่นั่นจะมีภูเขา80 ศอกรีดโอ้โหการีตนี่ประมาณ3 เส้นนะแต่300 เส้นจำไม่ได้เอางี้แล้วเป็นเส้นๆก็แล้วกัน อย่างน้อยที่สุดก็60 วา การีตหนึ่งนะ หรือไม่งั้นก็ปาไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้หมายการีตนี่มันเยอะแยะยาวมาก การีตนี่เกินกว่า1 ไร่ อาจจะเป็นหลายสิบไร่ เอาแค่ไร่เดียวก็พอมั้ง การีตไร่เดียว8 การีตจะเนื้อที่กว้างยาว8 ไร่ แล้วก็มีปริมาณยาวเหยียด ที่หลังเรือนของท่านนั้นเต็มไปด้วยแพะทองคำช้างทองคำม้าทองคำโคทองคำเต็มไปหมดเป็นระยะทางเป็นโยชน์ บรรดาคนพวกนั้นเดินไปเดินมาชมไปชมมาแล้วก็ออกไป เมื่อท่านมหาเศรษฐีเห็นพวกนั้นออกมาแล้วถามว่าจึงถามพวกเขาว่าพวกคุณ พ่อทั้งหลาย ท่านเที่ยวไปดูตรวจดูผู้ใดผู้นั้น พวกท่านเห็นแล้วหรือยัง หมายความไอ้ที่เจ้าอยากจะดูความเป็นมหาเศรษฐีที่นายของเจ้าสั่งมาเนี่ยแต่ท่านไม่ได้พูดตรงๆพระท่านรู้ทัน ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นท่านเห็นแล้วหรือยัง บรรดาคนพวกนั้นก็บอกว่าเห็นแล้วครับ แล้วก็คนพวกนั้นก็กล่าวว่า ท่านขอรับ ผมเห็น แหม ทำไมมันถึงมากอย่างนี้ ท่านมหาเศรษฐีจึงได้บอกว่านี่คุณ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเจ้าจงกลับไปเถอะ ความประสงค์ของเจ้านายที่ส่งพวกเจ้ามาเนี่ยเราทราบว่าเขาต้องการว่ามหาเศรษฐีที่ไหนจะร่ำรวยเท่าเขาหรือไม่นั้นมีอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่ามีแล้วก็ มีหรือไม่มีนี่เราไม่ทราบว่าเขาจะมีความประสงค์อะไร ก็จะไปบอกกับเจ้านายเขาบอกคนที่เป็นมหาเศรษฐีอย่างเจ้านายของเจ้า หรืออาจจะน้อยกว่าเจ้านายของเจ้าหน่อยหรือจะมากกว่าเจ้านายของท่านนิดหนึ่งก็อาจจะเป็นได้มีอยู่ในโลกนี้ บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นลาท่านมหาเศรษฐีกลับ เมื่อเข้าไปถึงบ้านแล้วเจ้านายของตน คือชติละเศรษฐีชฎิลเศรษฐี ถามว่านี่พ่อคุณเลย เธอไปในที่ไหนๆมาแล้วเนี่ย ไปพบตระกูลเศรษฐีที่มีทรัพย์เสมอด้วยเรามีบ้างหรือเปล่า คนพวกนั้นก็กราบเรียนว่านายเขารับ มี ไม่นะ นายท่านจะมีอะไรก็งั้นสมบัติชื่อว่าปานนี้ของเวนกาเศรษฐีมีอยู่ทั้งเยอะ ในภัททิยนคร เขาว่าสมบัติถึงปานนี้ก็หมายว่าไอ้ทองคำที่เป็นภูเขาอย่างนี้ แต่บ้านของบรรดาเศรษฐีในภัททิยนครนั้นมีมากกว่านี้เยอะ แล้วเขาจึงเล่ายังได้บรรยายเรื่องราวต่างๆให้ท่านชฎิลเศรษฐีทราบ ท่านชฎิลเศรษฐี จึง ตอนนี้เป็นหัวข้อเขาบอกชฎิลเศรษฐีให้สืบเสาะเป็นครั้งที่สอง นี่ยังไม่พอการสืบตระกูล ให้เราแบ่งตระกูลกัน ท่านมหาเศรษฐีเนี่ยมีได้ฟังคำอย่างนั้นแล้วก็มีใจแช่มชื่นคิดว่า ตระกูลเศรษฐี ว่าตระกูลเศรษฐีเราได้ไว้ก่อนแล้วตระกูลหนึ่งก็หมายความต้องการคนรวยที่จะมาเป็นเพื่อนกัน หมายถึงว่าไอ้เรานี่รวยคนเดียวนี่มันรวยไม่ดีถ้าเรารวยมากๆแล้วมันก็ดี ไอ้ความจริงนี่มันก็ความคิดเป็นความคิดที่ดีของท่านนะไม่น่าตำหนิ คือว่าท่านไม่ต้องการรวยคนเดียวต้องการรวยหลายคน เป็นนั้นว่าตระกูลเศรษฐีที่มีความร่ำรวยตระกูลหนึ่งเราได้แล้ว ตระกูลเศรษฐีที่อื่นมีอยู่อีกหรือไม่สงสัย และจึงให้ผ้ากำพลมีค่า100,000 แสนกหาปณะเท่ากับ400,000 บาท 400,000 บาทเนี่ยต้องเทียบไปอัตราทองคำ สมัยนั้นอัตราทองคำเท่ากับราคา16 บาท มาเทียบกับเงินเดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่ก็ว่ากันไป มอบผ้ากำพลให้หนึ่ง มีราคา100,000ไปท่านก็บอกว่าพ่อทั้งหลาย พวกเจ้าจงไปจงเสาะหาแต่โกลเศรษฐีอื่น พวกเขาก็ไปกรุงราชคฤห์ แล้วก็ทำกองฟืนในที่ไม่ไกลแต่เรือนของโชติกาเศรษฐีเอาอยู่แล้วแต่ชฎิลเศรษฐีนี่ก็ไม่รู้จักคนรวยนะ เจอเอาคนสำคัญเขาอีกแล้วสิ ที่กรุงราชคฤห์นี่ก็มีท่านโชติกาเศรษฐี เขาก็จุดไฟอยู่ใกล้ๆบ้านของท่านแล้วก็ยืนอยู่ ในเวลาที่เขาจุดไฟอยู่นั้นบรรดาคนทั้งหลายที่นั่นมาถามว่านี่พวกคุณทำอะไรจ๊ะ เขาก็บอกว่านี่พวกฉัน นี่จะมาขายผ้ากำพล ซึ่งมีราคามากผืนหนึ่ง ไม่มีใครจะซื้อเพราะราคามันมาก พอฉันจะถือไปถือมามันก็หนักก็กลัวโจรจะปล้น เพราะฉะนั้นพวกฉันจะผ้าเนี่ยที่ขายไม่ได้เผาไฟทิ้งเสีย นี่เขาอวดความมั่งอวดความมั่งมีอวดความเป็นเศรษฐีอยากจะสืบหาว่าใครน่าจะรวยจะสามารถซื้อผ้าราคาตั้ง400,000 บาทสมัยโน้นนะ เวลานี้คงหลายสิบล้าน แต่ว่าถ้าเป็นนักการเมืองสักไม่กี่วันบางทีก็จะได้เงินหลายสิบล้านนี่นะ เขาลือกันเพราะว่านักการเมืองนี่ก็หาเงินเก่ง ไม่ใช่หมายว่าไม่ใช่หมายความนักการเมืองเขาโกง แต่คนที่เป็นนักการเมืองจริงๆมีความฉลาดในการแสวงหาทรัพย์ เมื่อเราจะเห็นว่านักการเมืองที่ฉลาดฉลาดจริงๆนะเขาร่ำรวยกัน แต่นักการเมืองที่โง่ก็มีเหมือนกัน คือว่าได้แต่เงินเดือนอย่างเดียวอันนี้เรียกว่าโง่เป็นนิดหนึ่ง แต่โง่ หรือว่าทรงอยู่ในด้านของความซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดคดทรยศไม่ใช่โกงแต่ว่ากินเงินพิเศษ นี่เรียกค่าน้ำหมึกเวลาเซ็นมันก็ได้เซ็นคราวบางครั้งก็ได้เป็นสิบสิบล้านก็มี เช่นชื่อตัวเดียวนี่จะไปว่าเลยนะ เป็นอันว่า พวกนั้นเขาทำท่าจะเผาไฟก็แล้วกัน อวดความเป็นมหาเศรษฐียิ่งใหญ่ว่าผ้าราคา100,000นี่มันมากเหลือเกินไอ้ผ้ากำพลนี่ผืนไม่โตเป็นผ้าโน ตอนนี้ ตามหัวข้อท่านบอกว่าพวกบุรุษพบโชติกาเศรษฐี ขณะที่เขากำลังเบ่งอยู่นั่นเอง ท่านโชติกาเศรษฐีเห็นพวกเขาแล้วจึงถามว่า นี่พวกนี้พวกคุณพ่อทำอะไรกัน คนนั้นก็บอกตามเดิมบอกผมถือผ้ามามันหนักราคาตั้งเป็นแสน ขายก็ไม่ได้และกลัวโจรมันจะลักมันจะปล้นเลยจะเอาไฟเผาเสีย ท่านจึงให้เรียกให้มาแล้วก็ถามว่าผ้ากำพลของเจ้านั้นมีราคาเท่าไหร่ พวกเขาก็บอกว่ามีค่าถึงราคา100,000ครับ ท่านจึงสั่งให้นำทรัพย์100,000มาแล้วก็บอกว่าพวกท่าน จงให้ผ้าผืนนั้นแก่ทาสีพวกกวาดซุ้มประตูอยากเยี่ยของเราแล้ว พวกนั้นนำใจเต้นตึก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  บอกว่าผ้าราคา100,000กหาปณะหรือว่า400,000 บาทสมัยโน้น มอบเงินให้แล้วบอกว่าเอานี่ เอาไปให้กับหญิงรับใช้เนี่ยที่เขากวาดอยากเยื่อที่ซุ้มประตูของฉัน ท่านกล่าวอย่างนี้แล้วท่านก็ส่งให้ในมือของพวกเขานั่นแหละคือเอาเงินส่งให้แล้ว แล้วก็ผ้าส่งให้ทาสีคนทำอยากเยื่อซุ้มประตู ทำความสะอาดที่ซุ้มประตูปัดจากเยื่อ ให้รับเอาผ้ากำพลสำหรับนางทาสีคนนั้น รับผ้ากำพลแล้วก็ร้องไห้ตายจริง เอ๊ะ เรื่องนี้มันยุ่งใหญ่ซะแล้ว นางทาสีคนรับใช้คนนั้นน่ะคนรับใช้โอ้โหขี้ข้าเขาอ่ะ พอท่านมหาเศรษฐีส่งผ้ากำพลที่มีราคาแสนให้ไป นางแล้วก็ร้องไห้แง นี่มันเรื่องอะไรกัน แล้วก็เมื่อร้องไห้แล้วก็ไปสู่สำนักของนาย เข้าไปสู่สำนักของนายคือเข้าไปหาเจ้านายเนี่ย แล้วก็บอกว่านาย เมื่อความผิดมีอยู่ ก็ควรจะฆ่าฉันเสียถ้าฉันมีความผิดนะ เจ้านาย ไม่ควรจะทำอย่างนี้เลยนี่ ทำไมเจ้านายฆ่าฉันด้วยหัวใจอย่างนี้ล่ะ เจ้านายก็ถามว่าทำไมเธอ ฉันให้ผ้าราคาตั้งแสนให้กับเธอนี่เธอไม่ชอบใจหรือ นางก็จึงส่งผ้ากำพลเนื้อหยาบ นางก็เลยบอกว่าเจ้านายเจ้าคะ ผ้าที่เจ้านายเคยให้ฉันใช้น่ะ มันดีกว่านี้ตั้งร้อยเท่าพันเท่า เป็นผ้าที่เจ้านายเห็นว่าเลวที่สุดสำหรับคนรับใช้ที่จะใช้ แต่วันนี้เจ้านายลงโทษด้วยกำลังใจของฉันคือทำลายจิตใจของฉัน เอาผ้ากำพลเนื้อหยาบอย่างนี้มาให้ดิฉันดิฉันจะนุ่งจะห่มได้ยังไงได้เจ้าค่ะ อายชาวบ้านเขาดูที่คนอื่นนะ คนอื่นคนรับใช้คนอื่นเนี่ยเขาไม่นุ่งกันแบบนี้นี่ตายจริง ท่านโชติกาเศรษฐี ที่กล่าวว่านี่เธอ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่ส่งให้เจ้าเพื่อประโยชน์กับการนุ่งห่ม หรือว่าการไปรองนั่งหรอกนะ แต่ว่าฉันส่งผ้ากำพลบนนั้นผ้าผืนนี้ให้เจ้านะ เพื่อต้องการจะให้เจ้าพับ แล้วก็วางไว้ใกล้ที่นอนของเจ้า ในเวลาที่เจ้าจะนอน เจ้าจะได้เช็ดเท้าคือว่าเราจะนอนเจ้าล้างเท้ามันแล้วก็ผ้าผืนนี้นะเป็นผ้าเช็ดเท้า โอ้โห ตายจริง หมายความอ๋อนี่เขาบอกเวลาที่เขาจะนอนนี่นะ เขาจะต้องล้างเท้าด้วยน้ำหอมนะคนใช้บ้านนี้ แล้วจะได้ผ้านี้เช็ดเท้าต่างหาก ไม่ใช่ว่าฉันจะให้เจ้าเอาผ้าหยาบๆผ้าเลวๆอย่างนี้นะ เอาไปนุ่งไปห่มซึ่งมันไม่สมศักดิ์ศรีกับทาสีในบ้านของฉัน นี่ความต้องการของฉันเท่านี้เจ้าจะทำได้ไหม เอาผ้าผืนนี้ไปทำผ้าเช็ดเท้า ทาสีคนนั้นก็กล่าวว่านายเจ้าคะ ถ้ามีความประสงค์อย่างนั้น แล้วก็ดิฉันพอจะทำได้เจ้าค่ะ แต่ถ้าว่าไอ้ผ้าเช็ดเท้าในห้องฉันนั้นเนื้อมันดีกว่านี้ แต่ว่านายมีความประสงค์เพียงเท่านี้ฉันทำได้อรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทั้งหลาย เรื่องของบาลีทั้งบางสำนวนไว้มันอิเลเคขาเคขาเคขาสำนวนไม่ค่อยจะเรียบร้อย เวลาที่จะพูดกันไปก็จำเป็นจริงๆที่จะต้องอาศัยเนื้อหาของบาลี เป็นนั้นว่าเรื่องของท่านโชติกาเศรษฐีในตอนนี้นะ มันยังไม่จบแต่ว่ามันก็จะต้องหยุด หยุดเพราะอะไรเพราะว่า เวลามันหมด แต่เหลือเวลานิดหนึ่ง ทั้งนี้ก็จะต้องขอย้อนถอยหลังเข้าไปนิด ว่าท่านชฎิลเศรษฐีนั้นท่านเข้าใจว่าท่านมีทรัพย์สินมาก แต่ถ้าว่าท่านไปคนใช้ของท่านไปพบเอาท่านเมนกะเศรษฐีเขาก็งง ครั้นมาพบโชติกาเศรษฐีนี่เขาก็งงใหญ่ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าผ้ากำพลมีราคา100,000 กหาปณะ แม้แต่คนใช้ในบ้านยังมีความรังเกียจ ว่าเป็นผ้าเนื้อหยาบไม่ควรที่จะใช้แสดงว่าท่านโชติกาเศรษฐีนี่เป็นมหาเศรษฐีใหญ่ มีทรัพย์มากคนหนึ่ง ซึ่งอาศัยบุญบารมีมาแต่ในชาติก่อนแต่ว่าบุญบารมีนี้จะเป็นยังไงบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก็ช่างเถอะเศรษฐีที่พูดมาทั้งหมดนี้เวลานี้ปรากฏว่าร่างกายไม่มีในโลกนี้แล้ว ต้องตัวตกอยู่ในกฎของธรรมดาคือเมื่อความเกิดมีขึ้นมันมีความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ มีความป่วยไข้เป็นธรรมดาไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยความไข้ไปได้ มีความตายมีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา เวลานี้ท่านตายแล้วความเป็นมหาเศรษฐีของท่านก็หมดแล้ว นี่บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว เมื่อทราบอย่างนี้แล้วก็อย่าจงอย่ามัวเมาในทรัพย์สินยิ่งเกินไป มิฉะนั้นเวลาตายจะมีความทุกข์หนักสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี